หลังจากที่ทางช่องได้ลงรูปงานคู่น้องๆไปเมื่อวานนี้แอดได้สอบถามหลายๆท่านมาแล้วค่ะว่าน่าจะเป็นงานของน้องริชชี่คนเดียวมากกว่าแต่ที่เห็นรูปน้องก๊อตอยู่ในกองก็แค่ตามไปดูแลแฟนเฉยๆค่ะแม่ก็แฟนสวยน่ารักขนาดนั้นน่ะก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยอะเนาะ Been lying to myself, know I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swear I'm over you, oh well, it's not that easy. Trying to fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty. Maybe I need to try something else.